สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ สิบหก นี้นะคะ จะต่อจากสัปดาห์ที่ สิบห้า จากเทอมที่แล้วนะคะ แต่ว่าเราอยู่ในบทใหม่กัน เรื่องกีฬาฮาเฮค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อเทอมที่แล้วนะคะ เราจบกันที่บทที่ เจ็ด เรื่องแฟนตะกร้อนะคะ เราก็ได้ให้นักเรียนนะคะ ได้ทำใบกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสาม นะคะ เกี่ยวกับคำสั่งการใช้งานคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูบทที่ แปด กันเลยนะคะ ว่าในบทนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ บทที่ แปด ก็จะเกี่ยวข้องกับกีฬาค่ะ แต่ว่าเป็นกีฬาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในบทที่ แปด นี้นะคะ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาได้นั่นเองค่ะ อ่า ระหว่างนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดมาเพื่อเปิดดูในบทที่ แปด ไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ บทนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยโรงเรียนของโป้งกับก้อยนะคะ มีการจัดแข่งขันกีฬาสีกันค่ะนะคะ อ่า นะคะ โป้งกับก้อยก็ได้ร่วมเชียร์กีฬานะคะ ในการแข่งขันกระโดดไก่นะคะ นักเรียนดูจากสีเสื้อก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าโป้งกับก้อยอยู่สีอะไรนะคะ มีอยู่สามสีด้วยกัน ก็คือสีส้ม สีชมพู แล้วก็สีเขียว โป้งกับก้อยก็ได้อยู่สีส้มนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ ครูก็มีคลิปวิดีโอการเรียนการสอนจากสสวท.ให้ดูนะคะว่าในบทนี้มีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา ในบทที่ แปด กีฬาฮาเฮครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้ก็คือใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ คุณครูอยากจะชวนนักเรียนมาแก้ไขโจทย์ปัญหานี้ช่วยคุณครูหน่อยสิครับว่าใครวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง โดยสถานการณ์บอกว่า ในระหว่างวิ่งแข่งกระสอบอยู่ครับนักเรียน เมื่อเข้าใกล้เส้นชัยมะลิกำลังวิ่งนำกุหลาบอยู่ครับ จากนั้นเนี่ยมะลิก็ถูกดาวเรืองวิ่งแซงเข้าเส้นชัยไปครับ ให้นักเรียนนะครับ ลองเรียงลำดับดูซิว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วไปหาคำตอบ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วให้นักเรียนกด play นะครับ แล้วเรามาดูวิธีการหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเป็นลำดับแรกคืออะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับนักเรียน เราต้องมาดูว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาให้เราบ้าง จากสถานการณ์บอกว่ามะลิครับกำลังวิ่งนำกุหลาบอยู่ครับ จากนั้นเนี่ยมะลิก็ถูกดาวเรืองวิ่งแซงเข้าเส้นชัยไป นักเรียนคิดว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับ ใช่แล้วครับ คนที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกก็คือ ดาวเรืองนั่นเอง และคนที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่สองก็คือ ใช่แล้วมะลินั่นเองครับ และคนสุดท้ายที่เข้าเส้นชัยก็คือกุหลาบครับนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ แต่เอ๊ะ นักเรียนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เอ๊ะ เสียงอะไรนะ อ๋อ วันนี้ที่โรงเรียนของโป้งกับก้อยมีแข่งกีฬาสีครับนักเรียน โอ้โห น่าสนุกจังเลยครับนักเรียน แต่เอ๊ะ นักเรียนเห็นโป้งกับก้อยไหมครับ โป้งกับก้อยไปไหนนะ ไปหาโป้งกับก้อยกันครับ อ่า โป้งกับก้อยอยู่ตรงนี้นี่เองครับ โป้งกับก้อยกำลังดูการแข่งขันกีฬากระโดดไกลอยู่ครับนักเรียน แต่เอ๊ะ ให้นักเรียนลองทายสิ โป้งกับก้อยอยู่สีอะไรครับ ใช่แล้วใส่เสื้อสีส้มแบบนี้ โป้งกับก้อยต้องอยู่สีส้มแน่นอน แต่เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับนักเรียน เมื่อการแข่งขันจบลงครับ โป้งกับก้อยเนี่ยได้ยินเสียงพิธีกรประกาศลำดับที่ไม่ชัดเจนเลยครับ เราต้องไปดูที่ไหนครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เราต้องไปดูที่กระดานคะแนนนั่นเอง แต่เอ๊ะ กระดานคะแนนอยู่ไหนนะ อ๋อ กระดานคะแนนอยู่นี่นี่เองครับ แต่เอ๊ะนักเรียนครับ ป้ายถูกต้นไม้บังซะแล้วครับ แถมชื่อบางสีเนี่ยก็อ่านไม่ชัดเจนเลยครับ แต่ก้อยบอกว่าก้อยจำได้ครับนักเรียนว่าพิธีกรเนี่ยประกาศว่าสีเขียวได้ที่สามครับ โป้งก็จำได้ครับว่าสีส้มเนี่ยกระโดดได้ไกลกว่าสีชมพูแน่นอน เราจะใช้วิธีไหนแก้ปัญหาดีครับนักเรียน ไม่ได้ตัดต้นไม้แน่นอน แต่ไปดูกันครับว่าโป้งกับก้อยจะใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหานี้ครับ โป้งกับก้อยใช้วิธีการเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ครับนักเรียน โดยที่นำสีทั้งหมดสี่สีนะครับ เอามาเขียนเรียงลงในตารางให้ครบทุกช่องครับ เรียงลำดับไปเรื่อยๆ แต่ดูแล้วเนี่ย แนวทางคงจะเยอะไปหมดครับนักเรียน น่าจะอีกนานเลยครับกว่าจะเสร็จ แล้วโป้งกับก้อยควรจะใช้วิธีไหนดีครับนักเรียน ใช่แล้วเราต้องมาเขียนตารางใหม่ครับ ตามข้อมูลที่เรามีกันก่อนเลย ข้อมูลแรกที่เราทราบก็คือ สีเขียวได้ที่สามครับ เราก็เขียนสีเขียวลงไปในลำดับที่สามก่อนเลย เราจะได้หนึ่งแนวทางแบบนี้ครับ เสร็จแล้วข้อมูลที่สองที่เราทราบก็คือสีส้มกระโดดได้ไกลกว่าสีชมพูครับ เพราะฉะนั้นลำดับที่สีส้มต้องอยู่ก่อนสีชมพูถูกไหมครับ เราจะเขียนแนวทางเพิ่มได้อีกกี่แนวทางครับ อ่าใช่แล้วครับโป้ง เราจะเขียนแนวทางที่เป็นไปได้อีกสามแนวทางนะครับ เราก็เขียนลงไปเลยสีส้มและสีชมพูนะครับ โดยที่ลำดับที่สีส้มเนี่ยต้องอยู่ก่อนสีชมพูจะได้สามแนวทางแบบนี้ครับ และช่องตารางที่ว่างจะเป็นสีฟ้าเหมือนที่โป้งบอกเลย เราก็เขียนสีฟ้าลงไปในช่องที่ว่างอยู่ครับนักเรียน จากแนวทางที่เราดูทั้งสามแนวทางนะครับ สีส้มเนี่ยอาจจะได้ที่หนึ่งหรือที่สองก็ได้ แต่เอ๊ะเราจะหาข้อสรุปของปัญหานี้ได้ยังไงครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เราต้องกลับไปดูที่ตารางคะแนนอีกครั้งหนึ่งครับนักเรียน จากที่สังเกตแล้วเนี่ยมีสีที่กระโดดได้ไกลกว่าสีฟ้าครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้เลยว่าสีฟ้าเนี่ยไม่มีทางที่จะกระโดดไกลได้ลำดับที่หนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดแนวทางไหนออกไปได้บ้างครับ ใช่แล้วครับ เราต้องตัดแนวทางที่สามออกไปเลย เพราะว่าไม่มีทางที่สีฟ้าเนี่ยจะได้ลำดับที่หนึ่งนั่นเองครับ เราก็จะเหลืออยู่สองแนวทางนั่นเอง เอาละครับนักเรียนเรามาสรุปตารางเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งครับ เราจะตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้ออกไปครับ นั่นก็คือแนวทางที่สาม เพราะว่ามีสีที่ได้คะแนนมากกว่าสีฟ้าครับ นักเรียนลองสังเกตดูสิครับว่าแนวทางที่หนึ่งและแนวทางที่สองมีอะไรเหมือนกันครับ ใช่แล้วครับนักเรียน ทั้งแนวทางที่หนึ่งและแนวทางที่สองระบุว่าสีส้มเนี่ยกระโดดไกลได้ลำดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปได้เลยครับว่าการกระโดดไกลในครั้งนี้สีส้มได้ลำดับที่หนึ่งนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกิจกรรมนี้สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกเราไปต่อกับกิจกรรมช่วงบ่ายกันเลยครับ มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง ไปดูกันเลยครับ แต่เอ๊ะ นั่นโป้งกับก้อยกำลังคุยอยู่กับใครครับนักเรียน อ๋อ นั่นครูนกครับ ครูนกบอกกับโป้งกับก้อยว่าเมื่อตอนกลางวันครับครูนกเนี่ยนั่งทานอาหารอยู่กับครูกิ๊กแล้วก็ครูพิมพ์ครับแต่กระเป๋าเนี่ยกลับสลับกันไปครับนักเรียนโดยที่ครูนกเปิดดูของข้างในมีของอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับโดยที่บอกไม่ได้เลยครับว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของใครกันแน่ ครูนกก็เลยทำการโทรหาครูพิมพ์แล้วก็ครูกิ๊กครับ ครูพิมพ์บอกว่ากระเป๋าที่อยู่กับครูพิมพ์ครับเป็นของใครก็ไม่รู้ครับนักเรียน และครูกิ๊กก็บอกว่ากระเป๋าที่อยู่กับครูกิ๊กเนี่ยเป็นของครูนกครับ เรามาช่วยครูนกโป้งแล้วก็ก้อยหากันครับว่ากระเป๋าแต่ละใบเป็นของใครและอยู่ที่ใครครับ จากข้อมูลที่เราได้มาครับนักเรียนเราจะสามารถเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดสองแนวทางแบบนี้ครับ นักเรียนคิดว่าแนวทางไหนเป็นไปได้และแนวทางไหนเป็นไปไม่ได้ครับ ใช่แล้วครับนักเรียนแนวทางที่เป็นไปได้ก็คือแนวทางที่ แนวทางที่สองนั่นเองส่วนแนวทางที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียนเพราะครูพิมพ์บอกว่ากระเป๋าที่อยู่กับครูพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ของครูพิมพ์เพราะฉะนั้นแนวทางที่หนึ่งจึงเป็นไปไม่ได้ครับเราก็หาข้อสรุปได้แล้วครับว่ากระเป๋าที่อยู่กับครูกิ๊กเป็นของครูนกครับส่วนกระเป๋าที่อยู่กับครูนกเป็นของครูพิมพ์และกระเป๋าที่อยู่กับครูพิมพ์เป็นของครูกิ๊กนั่นเองครับ ใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างเอ่ย ยอดเยี่ยมมากๆครับนักเรียน เอาละครับเรามาดูกิจกรรมกีฬาฮาเฮในช่วงบ่ายกันครับเรามาดูกันว่ากิจกรรมช่วงบ่ายเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างโป้งก้อยและเพื่อนๆลงแข่งขันด้วยนะครับนักเรียน กิจกรรมในช่วงบ่ายมีชื่อเกมว่ากล่องปริศนาตุ๊กตาอะไรเอ่ยครับ โดยที่จะมีกล่องเรียงซ้อนกันสี่ใบแบบนี้ครับนักเรียน โดยแต่ละกล่องจะมีตุ๊กตาแต่ละชนิดบรรจุอยู่ครับประกอบไปด้วยสิงโตเพนกวินปลาปักกระเป้าและแพนด้าครับ โดยมีข้อมูลมาให้ดังนี้ครับข้อมูลที่หนึ่งเพนกวินอยู่ในกล่องที่สอง ข้อมูลที่สองเพนกวินกับแพนด้าไม่ได้อยู่ติดกันและข้อมูลที่สามบอกว่าสิงโตอยู่เหนือปลาปักกระเป้าครับ เอาละครับเรามาเริ่มแก้ปัญหากันเลย จากข้อมูลที่หนึ่งครับบอกว่าเพนกวินอยู่กล่องที่สอง เราก็จะได้แบบนี้ถูกไหมครับ ข้อมูลที่สองครับนักเรียนบอกว่าเพนกวินกับแพนด้าไม่ได้อยู่ติดกันเราทราบเพนกวินแล้วว่าเพนกวินอยู่กล่องที่สองเพราะฉะนั้นแพนด้าจะอยู่ในกล่องที่หนึ่งและกล่องที่สามไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแพนด้าก็ต้องอยู่ในกล่องที่สี่นะครับ และข้อมูลข้อที่สามครับนักเรียนสิงโตอยู่เหนือปลาปักกระเป้านักเรียนลองดูสิครับว่ากล่องไหนยังว่างอยู่ ใช่แล้วครับ กล่องที่ว่างอยู่คือกล่องที่หนึ่งและกล่องที่สามถูกต้องไหมครับ เขาบอกว่าสิงโตนะครับอยู่เหนือปลาปลากระเป้า เพราะฉะนั้นแล้วสิงโตต้องอยู่บนและปลาปลากระเป้าต้องอยู่ล่าง กล่องบนคือกล่องที่เท่าไหร่ครับ ใช่ครับนักเรียน กล่องบนคือกล่องที่หนึ่งนะครับ กล่องล่างคือกล่องที่สาม เพราะฉะนั้นแล้วสิงโตต้องอยู่ในกล่องที่ หนึ่งนะครับ และปลาปลากระเป้าต้องอยู่ในกล่องที่สามครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน โจทย์ข้อแรกสนุกตื่นเต้นดีไหมครับ เอาเลยครับ มาถึงโจทย์รอบชิงชนะเลิศครับนักเรียน โจทย์บอกว่าตุ๊กตาทั้งหมดจะสลับกล่องกันใหม่หมดเลยนะครับนักเรียน และมีข้อมูลมาให้ดังนี้ครับ หนึ่งคือแพนด้ากับปลาปลากระเป้าอยู่ติดกันครับ สอง เพนกวินอยู่ล่างแพนด้าครับ ข้อมูลที่สาม ปลาปลากระเป้าอยู่ติดกับเพนกวินครับ และข้อมูลสุดท้าย ข้อมูลที่สี่บอกว่าสิงโตอยู่ติดกับเพนกวินครับ ให้นักเรียนลองหาดูสิครับว่าสัตว์ชนิดไหนอยู่กล่องไหนกันบ้าง เหมือนเดิมครับนักเรียน นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอนี้เพื่อไปหาคำตอบครับ ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้วให้นักเรียนกด play แล้วเรามาดูแนวทางการหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับนักเรียน จากข้อมูลที่หนึ่งบอกว่าแพนด้ากับปลาปักกระเป้าอยู่ติดกัน เราจะเขียนได้กี่แนวทางครับ ถูกต้องครับนักเรียน เราจะสามารถเขียนได้ทั้งหมดหกแนวทางแบบนี้เลย มีใครเขียนได้เหมือนคุณครูบ้างเอ่ย เยี่ยมมากๆครับ ไปที่ข้อมูลที่สองกันเลยครับนักเรียน ข้อมูลที่สองบอกว่าเพนกวินอยู่ล่างแพนด้าครับ นักเรียนสังเกตแนวทางที่เราเขียนมาทั้งหกแนวทางสิครับ เราสามารถตัดแนวทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ออกได้บ้างครับ เราจะสามารถตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้ออกไปก็คือแนวทางที่สามและแนวทางที่หกครับ เพราะว่าไม่มีกล่องที่อยู่ใต้แพนด้ากล่องไหนที่ว่างอยู่เลยครับ เอาละครับ จากข้อมูลที่สองเนี่ยเพนกวินอยู่ล่างแพนด้าใช่ไหมครับ เมื่อเราตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้ออกไปสองแนวทางก็คือแนวทางที่สามและแนวทางที่หกครับ แต่เราสามารถเขียนแนวทางเพิ่มได้อีกแบบนี้ครับ อ่าใครได้เหมือนคุณครูแล้วเอ่ย เราไปดูกันต่อเลยครับนักเรียน ข้อมูลที่สามปลาปลากระเป้าอยู่ติดกับเพนกวินครับ เราจะตัดแนวทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ออกไปบ้างครับ ใช่แล้วครับ เราจะตัดแนวทางที่สอง สี่ ห้า แล้วก็หกออกไปครับ เพราะว่าแนวทางที่ตัดออกไปเนี่ยนะครับนักเรียนปลาปลากระเป้าไม่ได้อยู่ติดกับเพนกวินครับทำให้ผิดเงื่อนไขจึงเป็นไปไม่ได้นั่นเองครับ แต่เอ เรายังเหลือข้อมูลอีกหนึ่งข้อคือข้อมูลที่สี่ครับนักเรียน ข้อมูลที่สี่บอกว่าสิงโตอยู่ติดกับเพนกวินครับ นักเรียนลองดูแนวทางที่หนึ่งและแนวทางที่สามสิครับ แนวทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ครับ สิงโตอยู่ติดกับเพนกวิน แนวทางที่เป็นไปไม่ได้ก็คือแนวทางที่สามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดแนวทางที่สามออกไป เราก็จะเหลือแนวทางที่เป็นไปได้เพียงแค่แนวทางเดียวก็คือแนวทางที่หนึ่งครับ เราก็สามารถสรุปได้แล้วครับว่ากล่องที่หนึ่งนี้นะครับมีแพนด้าอยู่ครับ กล่องที่สองมีปลาปักกระเป้าครับ กล่องที่สามมีเพนกวินอยู่ และกล่องที่สี่มีสิงโตอยู่นั่นเอง ใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างเอ่ย ยกมือหน่อยเร็ว เก่งมากๆครับ เอาละครับนักเรียน สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปจากบทเรียนนี้ก็คือ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะครับ เป็นการหาข้อสรุปของปัญหาอย่างสมเหตุสมผลครับ และการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับทำได้โดยการเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ และมาพิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้นะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้หรือไม่สอดคล้องออกไป เพื่อหาข้อสรุปหรือคำตอบนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนกับบทเรียนนี้การใช้เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา ในบทที่แปด กีฬาฮาเฮชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สนุกไหมครับ ส่วนคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรและสนุกแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับนักเรียน ส่วนวันนี้คุณครูขอตัวไปแสดงความยินดีกับโป้งกับก้อยที่เขาได้รางวัลก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการเรียนการสอนจากสสวทนะคะ นักเรียนได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะอ่าเหมือนเล่นเกมเลยนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับการสร้างแนวทางเลือกนะคะ เพื่อช่วยในการตัดสินใจอ่าแล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครที่ดูคลิปวิดีโอไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถอ่านเรื่องราวเนื้อหาได้ในบทที่แปดในหนังสือได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาทำใบกิจกรรมที่ แปดจุดหนึ่ง กันค่ะ ปริศนาตัวเลข หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนนะคะ เติมตัวเลขลงในตารางตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งนะคะ บอกว่าเติมตัวเลขทุกช่องนะคะ ตามที่ระบุในแต่ละข้อ สองนะคะ ตัวเลขในคอลัมน์และแถวเดียวกันต้องไม่ซ้ำกันนะคะ ตัวอย่างก็จะมีให้เห็นนะ เติมเลขหนึ่งหรือเลขสองลงในช่องว่างตามเงื่อนไขด้านบนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นที่หนึ่งกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนนะคะ เห็นว่าเลขหนึ่งอยู่ในช่องสีขาวนะคะ แล้วเราจะเติมเลขสองลงไปนะคะ อันแรกนะคะ เขาบอกว่าเติมไม่ได้เนื่องจากว่ามีตัวเลขซ้ำกันในแถวเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราใส่เลขหนึ่งมันก็จะผิด แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เลขหนึ่งเลขสองได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขไม่ซ้ำกันในแถวเดียวกัน หมายความว่าในแนวนอนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สองต่อ นะคะ ขั้นที่สองนะคะ เขาบอกว่าต้องการเติมตัวเลขลงในช่องสีชมพูนะคะ ถ้าเราใส่เลขหนึ่ง ลงไปในช่องสีขาว แล้วก็เลขหนึ่งลงในช่องสีชมพู อันนี้ผิด เนื่องจากว่ามีตัวเลขซ้ำในคอลัมน์ก็คือแถวยาว อ่า แต่ถ้าเราเติมเลขสองลงไปอันนี้ได้ไม่ผิดนะคะ เพราะว่า ตัวเลขไม่ซ้ำกันในคอลัมน์เดียวกัน เห็นไหมคะ เงื่อนไขก็คือ ห้ามใส่ซ้ำทั้งในแถวและคอลัมน์นะคะ ขั้นที่สามก็คือต้องการเติมตัวเลขลงในช่องสีเขียวนะคะ อันข้างบนผิดอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเลขซ้ำกันนะคะ ใน แถวเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันล่างเนี่ยไม่ผิดนะคะ เพราะว่านักเรียนจะสังเกตว่ามีการสลับกัน ในแถวที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง ในแถวที่สองก็จะเป็นสอง หนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ในหน้าที่หกสิบห้าเห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเติมเลขหนึ่ง สอง และสามลงไปนะคะ โดยที่เขามีเลขให้เราเนี่ยหนึ่ง สอง แล้วก็เลขหนึ่งตรงกลางนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบดินสอหรือปากกาก็ได้ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เอาเป็นว่าครูเลือกเติมแนวนอนก่อนนะคะ อ่ะ เรามีเลขหนึ่งแล้ว แถวต่อไปที่จะไม่ซ้ำกัน จะมาเติมเลขหนึ่งก็ไม่ได้แล้วเนาะ ครูก็เลยเติมเลขสาม อ่า แล้วก็แถวต่อไปครูก็เติมเลขสองนะคะ ทีนี้มาดูช่องสุดท้าย เอ่อ แถว แถวที่สอง ช่องที่สามนะคะ เราก็ต้องเติมเลขอะไรคะ อ่า เติมเลขสามลงไป เพราะจะได้ไม่ซ้ำกันนะคะ สุดท้ายช่องด้านล่าง ครูก็ต้องเติมเลขสามใช่ไหมคะ อ่า ช่องถัดไปก็ต้องเป็นเลขสอง และช่องสุดท้ายก็ต้องเป็นเลขหนึ่งนะคะ เราจะสังเกตว่าสลับกันไปเพื่อไม่ให้ตัวเลขซ้ำกันทั้งในแถวและคอลัมน์นั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูข้อที่สองกันบ้างนะคะ มีเลขหนึ่งให้สุดท้าย อันแรกครูเติมเลขสองไปก่อนเลยนะคะ อ่า แล้วก็เลขสามนะคะ อ่า เราก็จะไม่ซ้ำกันแล้วนะคะ ทีนี้มาแถวที่สองกันบ้าง เราจะมาเติมเลขสองไม่ได้แล้วนะ ต้องเป็นเลขหนึ่งค่ะ อ่า แล้วก็เป็นเลขสามนะคะ ส่วนแถวสุดท้ายง่ายเลยค่ะ เราก็จะเติมเลขสามลงไป อ่า แล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่ง และก็ตามด้วยเลขสอง อ่า ไอตัวที่เป็นหนังสือสีแดงนะคะ นักเรียนเขียนตามลงไปใน สมุดเลยในแบบฝึกหัดเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่ครูเติมให้ อันนี้จะเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะในข้อที่สาม เพราะว่ามีให้สี่แถวสี่คอลัมน์นะคะ อ่ะเรามีเลขสองให้แล้ว ครูก็เลยเลือกเติมเลขสี่ลงไป จะได้ไม่ซ้ำกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่ง แถวที่สองนะคะ ครูก็เลือกเติมเลขสอง อ่า เลขสาม เลขสี่เรียงไปเลยนะคะ อ่า ต่อไปอันนี้เรามีสอง หนึ่งแล้วนะ เราก็จะเติมสี่ลงไปค่ะ แล้วก็เป็นสามนะคะ แล้วก็เป็นสอง แล้วก็ตามด้วยหนึ่ง แถวละแถวสุดท้ายง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ที่จะไม่ซ้ำกันก็คือเลขสามใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือเลขหนึ่ง อ่า แล้วก็มีเลขสี่ให้แล้ว และสุดท้ายก็คือเลขสองนั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ แค่เติมตัวเลขที่ให้ไม่ซ้ำกันระหว่างแถวและคอลัมน์นะคะ อ่า นักเรียนหยุดคลิปก่อนแล้วก็เขียนลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็มีงานให้นักเรียนทำเพียงเท่านี้เองนะคะ บทนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะเกี่ยวข้องกับเกมนะคะ สนุกมากเลย นักเรียนสามารถลองหาหนังสือหรือว่าบทความเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตอ่านก็ได้นะคะ หรือว่าลองกลับมาดูในหนังสืออีกทีนึงนะคะ ว่าเขามีการวิธีแก้ปัญหายังไง สลับยังไง สร้างแนวทางเลือกยังไงนะคะ อ่า สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ